ท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของจริตว่าทำไมองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรเวลาที่จะสอนให้ปฏิบัติเข้าถึงซึ่งพระนิพพานหรือว่าเป็นประโสดาบันตามที่เราต้องการหรือแม้แต่เพียงว่าจะทำจิตให้เข้าถึงชานโลกี องค์สมเด็จไปจินาศีจศี่ไม่ต้องจู้จี้จุกจิกว่าต้องมานั่งดูจริตกันว่าจริตของใจเนี่ยมันเป็นยังไงใครมีจริตอะไรเป็นเครื่องประจำใจท่านอาจจะเห็นว่าองค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสดา,าสัมมาสัมพุทธเจ้านี่จูจ้จี้จุกจิกเกินไป จะทำอะไรก็ตามทีต้วยครบทานศีลแล้วก็ภาวนาทำไมองค์สมเด็จพระบรมศาสดาไม่สอไม่ชาความรู้โดยเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งให้เข้าถึงมรคผลได้แบบง่ายๆ <c oughs> ตามที่บรรดาท่านพุทธบริษัทต่างหลายคงจะฟังมาแล้วจากสถานที่ ว่าการปฏิบัติให้เข้าถึงความดีเวลานี้เขามีแบบเบสิกกันแล้วไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามกระแสวัสธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิแก้วที่สอนไว้ไอ้ที่ผู้อาตมาพูดแบบนี้นะบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ใช่เดาหรือว่าใครก็ส่งเป็นข่าวมา อาตมาเองนะ่ะโดนเขาว่าแล้วเพราอว่าสมัยหนึ่งไปทำงานเกี่ยวกับคณะสงฆ์เรียกว่าพระเขาทะเลาะกันจะเรียกว่าพระเลยนะเป็นลาสัญญาติโยมพุทธบริษัทเราเรียกกันว่าเปรตดีกว่า <c oughs> เพลย่องเอาผ้าเหลืองเข้ามาห่มเข้าไว้ทํากายเหมือนพระโกนหัวเหมือนพระโกนคิว้วโกนโหนดเหมือนพระทําท่าทางจริยาเรียบร้อยอาตมาเห็นแล้วอายอายความเรียบร้อยของท่านท่านเรียบร้อยจริงๆเรียบร้อยจนทัาพระราชาคณะผู้ใหญ่ระดับสมเด็จสมัยมันนั้นมีสังฆัญนายก มีสมเด็จพระสังฆราชมีสังฆมนตรีหลงในความดีแห่งความเรียบร้อยของท่านแต่้แว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างหลายพอรับหลังสิท่านผู้นี้ก็โจรเราดีๆดัดนเอง <c oughs> และก็เป็นโจรร้ายร้นพระพุทธศาสนา ล้นศรัทธาของมรนดาท่านพุทธบริษัทบุคคลประเภทนี้เวลานี้ก็ยังมีอยู่แต่เวลานั้นเราพูดกันถึงคนนั้นเขาตายไปแล้วและท่านที่สนับสนุนเขาสมัยนั้นก็มีระดับใหญ่ใหญ่กว่าเจ้าคณะตรวจการภาคมีอยู่สองท่านท่านหนึ่งพังท่านหนึ่งตาย โดยคนไม่ตายก็ยังย่าสร้างโรคร้ายให้แก่พระพุทธศาสนาในปัจจุบันกำลังสร้างความปั่นป่วนให้แก่คณะสงฆ์เขาพูดนั้นเป็นใครช่างแต่บรรดาท่านพุทธบริษัทและเขาพูดนั้นนั่นแหละเป็นคนสร้างวิชาการขึ้นมาใหม่ ว่าแบบที่องค์สมเด็จพรจอมไตรบรมศาสดาสอนนั้นไม่ใช่ของดีมันล่าช้าไปสร้างแบบเบสิกขึ้นมาอาตมาก็ไปอยู่ในสำนักนั้นเป็นสาขาอาศัยที่ว่ามันเป็นที่สงัดเป็นแดงของวิ่ปรนนาไม่มีอันตรายกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เราเป็นคนกลาง ทำงานใ้แก่คณะสงฆ์เขาเรียกกันว่าปิดทองหลังพระแต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทเขาให้ปฏิบัติตามเขาแาต่แตมาปฏิบัติมาแล้วตามการะแสวัธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบพิตรแก้วมีผลพอสมควรที่เราจะทำตนเป็นคนกลางได้วางใจเป็นกลางได้จึงไม่ทำตามเขา เพราะว่าเลยหาว่าเป็นเทนส่งบาทไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงคำสั่งสอนหมายความว่าทําตามคําสอนของพระพุทธเจ้านี่ไม่ดีมันชา้าสู้แบบใหม่ที่เขาคิดกันขึ้นมาใหม่ไม่ได้นี่รบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างหลายเจ้าสำนัก,ก็ดีจอมบงการ็ดี ภายในไม่ช้าก็พินาศไปกลายเป็นคนทุจริตไปหมดมีการที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตสอนให้ต้องรู้จริตก็เพราะว่าจะได้ทําให้ถูกทําให้ตรง <c oughs> จะนําเรื่องราวของพระนี่เป็นลูกชายในช่างทองมาคุยให้ฟังว่าสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่ นี่เรา,าพูดกันถึงยาขนานที่สามไอ้ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ายาหม้อแรกหมดไปแล้วลืมไปลืมบอกไปนี่เรา,าบอกกันอีกสี่หมอ้อแต่ว่าสี่หม้อนี่นะเราจะมาใช้กันเพียงหม้อเดียวถ้าใช้ได้ผลแล้วก็หม้ออื่นเราจะเลือกใช้หมอ้อใดหม้อหนึ่งก็ได้ ในสี่หม้อที่เรียกว่ายาสีแดงยาสีเขียวยาสีเหลืองยาสีขาวยาสีขนาดนี้ไม่ต้องไม่ต้องต้มรวมกันแยกหม้อก,กันเป็นตัวยาชนิดเดียวแต่ว่าฆ่าโทสะได้สบายนี้ก็สามารถทำให้ถึงอรหัตผลได้จะเลือกใช้เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แต่อย่าลืมนาะทีกระซิบไว้ ถ้าใช้แล้วก็เกิดผลเป็นกรณีพิเศษอย่าบอกใครเชียวอย่าพูดกับใครให้เขารู้ปเดี๋ยวเขาจะแย่งดีเสียการซิบการซิปอย่างนี้อาจจะมาการซิปอยู่เวลานี้นั่นแหละอย่าบอกให้ดังถ้าบอกใครถ้าจำเป็นจะต้องบอกอย่าพูดให้ดังเอาแต่เพียงให้เขาฟังชัดๆให้รู้เรื่องพอใช้ได้ อย่าพูดให้ดังไปเดี๋ยวใครเขาจะแย่งดีเราตริียาขนานที่สี่ทั้งสี่ขนานนี้จะพูดสักขนานเดียวแล้วปฏิบัติทาแห่งการปฏิบัติจะไปพูดกันตอนหลังเพราะมันเป็นเรื่องของฌานสมาบัติต้องพูดกันอันนี้ลำบากเกือบจะลืมมันลืมบันทึกเอาไว้ถ้าไม่บันทึกเอาไว้มันยุ่ง สมัยมาองสมเด็จพระจอมไตรมีชีวิตอยู่ในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระบรมมกูมีภาษาวกองค์สําคัญมีนามว่าพราสารีบุตรภาสารีบุตรบวชอยู่ใกล้สํานักของท่านอยู่กันคนละวัดกับพระพุทธเจา้า มีชายคนหนึ่งเป็นลูกชายคนนายช่างทองเป็นคนหนุ่มแล้วก็เป็นคนสวยมานั่งช่วยกันเออขอโทษท่านมาขอบวชเป็นพระภาษาดีบวชก็รักรับแล้วก็พิจรารณาเห็นว่าคนนี้เป็นคนหนุ่มเป็นคนสวยเป็นคนรวย <c oughs> คงจะมีโรครักมากท่านก็เลยให้ยาขนานแก้โรครัก ได้แก่สุป,ปรกรรมฐานพระดูกชายในแช่งทองกินยาขนาดนี้อยู่สามเดือนโรคร้ายไม่ได้เคลื่อนไปจากใจเมื่อเวลาออกภาษาภาษาดิบุตรมาพิจารณาเห็นว่าท่าจะไม่ได้การพ <c oughs> ระองค์นี้น่ากลัวจะไม่ใช่หน้าที่ของเราจะทรมานให้เข้าถึงความดี องจะเป็นหน้าที่ขององค์งสมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาส,สัมพุทธเจ้าจึงได้พาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเมื่อพาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็กราบทูลให้ทรงทราบพระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญูรู้ทั้งหมดองค์งสมเด็จพระบรมสุคตอยู่ในตรีกาปสารีบทวสารีบุตตะดูก่อนสารีบุตร เธอกลับได้ให้พระองค์นี้อยู่กับเราเปนชื่อว่าคุณรบุตรผู้มีปรารถนาความดีที่เราสงเคราะห์ไม่ได้นั้นไม่มีเมื่อองค์สมเด็จวิชินสีมีพระพุทธดีกาตรัสอย่างนี้แล้วพระสารีบุตรก็กราบถวายบังคมลาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกลับเมื่อตอนนี้พระพุทธเจ้าพิจารณาดู ว่าลูกพระลูกชายในช่างทองคนนี้ไม่ใช่เป็นคนมีราคะจริตนำหน้าเป็นคนมีโทสะจริตนำหน้าโดยจริตทั้งหกเนี่ยความจริงมีด้วยกันหมดถ้าตัวไหนเป็นตัวนำหน้าฆ่าตัวนั้นตายตัวอื่นก็เพลียหมดเหมือนกัน <c oughs> มีมาองค์สมเด็จพระพิชิตามานทรงทราบแล้ว สมเด็ดพระบริทีแก้วจึงทรงนิรมิตรดอกบัวทองคําขึ้นดอกหนึ่งแล้วก็ทําให้เป็นสีแดงเขาใช้อะไรละบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ใช้โลหิตกสินหรือว,ว่ายาหม้อที่สองคือยาสีแดงนั่นเองนิรมิตรดอกบัวทองคําขึ้นมา ตอนที่นินมิตดอกบัวทองคําขึ้นมานี่ใช้ปะทวทีกสินแล้วทําดอกบัวให้เป็นสีแดงก็ใช้โลหิตกสินเพราะว่ายาขนานแดงแล้วก็ส่งให้พระลูกชายในช่างทองเมื่อเธอจงไปตั้งความเพียรที่กองทรายหน้าพระวิหารเธอก็ไป ไปแล้วอดอกบัวมีกา้านนี่ก็ปักไว้ข้างหน้าลืมตาดูดอกบัวแล้วก็หลับตานึกถึงภาพดอกบัวมีสีแดงแล้วก็ภาวนาว่าสีแดงสีแดงสีแดงนึกในใจได้กสิงกองนี้ตามบาบาบารีท่านกล่าวว่าถ้าภาวนาให้ภาวนาว่าโลหิตะกะสินงังโลหิตะกะสินงังไม่ใช่โลหิตโลหิตะกะสินงัง หรือเราไม่ว่าอย่างนั้นจะว่าอย่างพระท่านว่าก็ได้มาแปลแล้วก็สินแดงกสินแดงกสินแดงเราก็ว่ามันแดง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 ว่ามันอย่างนี้ในใจจำภาพนั้นไว้ให้ติดตาพราะภาพมันเลือนไปท่านก็ลืมตามาดูใหม่จำได้แล้วก็หลับตาไปว่าสีแดงนึกในใจว่าสีแดงสีแดงสีแดง เมื่อภาวนาไปพิจารณาไปลืมตาบ้างหลับตาบ้างนั่นเข้าอารมณ์จิตก็เป็นฌานเจ้าสีแดงมันก็ตั้งไม่เคลื่อนไหวจากใจต่อไปสีแดงก็กลายมาทีละน้อยดันน้อยเป็นสีเหลืองมาสีเหลืองแล้วก็กลายเป็นสีขาวเมื่อกลายสีเป็นสีขาวก็เป็นสีเกลายี่ยกไปยังไง เหมือนกับกระจกที่ตั้งไว้กระจกเงาทอสะท้อนแสงอาทิตย์แลเป็นประกายตอนนี้อารมณ์จิตเป็นฌานเจนึกให้ดอกโบนิสูงต่ำเล็กใหญ่ยังไงก็ได้ตั้งอยู่ข้างหน้าตั้งอยู่ข้างหลังตั้งอยู่ข้างล่างตั้งอยู่ข้างบนนึกยังไงดอกโบวที่กลายเป็นประกายพึกมันก็มีสภาพไปอย่างนั้น อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นชานในกาสินสีแดงแต่กาสินทุกกาสินมาทําแล้จะต้องเป็นสีประกายพลิกเหมือนกันหมดทุกกาสินเหมือนกันหมดมีอารมณ์ชินตั้งอยู่ได้ดีแล้วทรงชานตอนนี้องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนั่งอยู่ในพระมหาวิหาร พิจารณาดูพระลูกชายในช่างทอง <c oughs> พระองค์ก็ทรงทราบว่าเวลานี้เธอทำกระสินได้สีแดงได้แล้วเป็นชาญเข้าถึงชาญสี่นี่ดบบรรดาท่านังหลายการให้กรรมฐา,านถูกกระจริตมันเร็วแบบนี้เร็วแบบนี้นะจำมาไว้ให้ดี ไอแบบเบสิกนิดเห็นเป็นโจรไปตามๆกันไม่เป็นเรื่องอาจารย์ในสำนักนั้นปรากฏว่าโกงของเวลาก็ฝังลุนนิตด,ดูนี่เจ้าสำนักแท้ๆนะยังเป็นแบบนี้มีทั้งสร้อยทองมีทั้งแหวนเพชรมากมายทั้งหีบใหญ่เข้าใส่ไว้ในหลุมนิมิตเวลากลางคืนก็ดึงขึ้นมา เก็บไว้เจ้าหน้าที่ก็ทําบัญชีไว้ครบถ้วนเจ้าหน้าที่อยู่ในกรุงเทพเมื่อฝังรุนิมิตเสร็จก็นัดกันไม่ว่าวันมาคะโบูชาจะขึ้นมาจากกรุงเทพเดี๋ยวของบรรจุในหลุมนิมิตแล้วก็จะเทเป็นคอนกรีตปิดเขไว้เป็นทรัพย์สินทั้งหลายต่อไปนหนาถ้าโบสถ์ทำ <c oughs> ถ้าใครเขาไปขุดพบเข้าจะได้นําของนั่นหลายเหล่านี้ไปขายแล้วก็สร้างพระอโอโบสถแต่ความจริงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกเขาไปขายจริงกันหมดแต่พระอาจารย์เบสิกรูปนี้มาอย่างนั้นเขาทําบัญชีไว้เสร็จกรรมการกลับกรุงเทพวันมาค้าบูชาท่านบอกว่าท่านใส่แล้วบรรจุแล้วกลบหมดแล้วเทคนกิดในหลุมนั้นหมด นี่สิก็เป็นอันว่าบรรดากรรมการทั้งหลายเหล่านั้นสงสัยแต่ความจริงอาตมาไม่สงสัยแต่คนไม่ทุจริตแล้วทำไมจะต้องรีบไปฝังก่อนเอาว่ากันไปแบบเบสิกไม่ได้ความแต่ที่ใครก็ดีก็ช่างเขาเถอะอาตมาไม่เอาด้วยขอตามพระพุทธเจา้าไม่ตามพระเทวทัต ตอนนี้องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์มอนั่งอยู่ในพระคันคุณดี <c oughs> องค์สมเ,สเด็จไรชินสีพิจารณาดูรู้เดิมหน้าเจโตปริยัติญาณเจโตปริยติญาณในภาษาวกก็ทำได้แต่ไม่คล่องเท่าพระพุทธเจา้าเดี๋ยวไปเปรียบเทียบเถะนะเรียกว,ว่าทำได้แต่ไม่ใช่ดำดีเท่าท่าน ก็ดูว่าถ้าบุตรคุณไายช่างทองคนนี้เวลานี้ได้ฌานโลกกี่เต็มที่เป็นฌานสี่แล้วในด้านวิปรสนายานที่จะทำใจเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าคืออรหัตผลถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอจะช่วยตัวเองได้ไหมองค์สมเด็จไวจอมไตรก็ทรงพิจรา,ารณาทราบด้วยอำนาจทิเีิคุยาน ว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอนั้นเธอช่วยตัวเองไม่ได้เธอจะต้องแงะแกะอย่แค่ชาี่ของโลหิตะกะสินหรือไม่เชนนั้นเธอเองก็จะต้องปฏิบัติในกัจสิน์ครบสิบเป็นชานโลกีได้พิญญาสมาบัติเพอาะเอิญเดินอากาศได้เธอก็จนแงะแกะอย่แค่นั้น ไอการได้พิญญาสมาบัตินี่มันยังคุ้มนรกไม่ได้พระเทวทัตแทนก็ได้แต่ก็ลงเอเวจีไปเพราะท่านนองตนว่าดีเหลอเผลอไปคิดว่าดีองค์สมเด็จพระจินาศียิ่งคิดว่าแค่ชาโลก,กียังไม่พ้นวัตฏสงสารยังตั้งเวียนไหวตายเกิอดอยู่ในวัตะต้องให้ท่านพวกนี้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานให้ได้ เพราะบุญบาร,รมีพอแล้วองค์สมเด็จพระไปทิภแก้วจึงช่วยพระนั้นกำลังดูนิมิตของก็ขินเพลินพระองค์ก็ทรงสแสดงอำนาจจิตใช้ดิ์บังคับดอกโวทองคำนั้นที่ผ่องใสให้กลายเป็นดอกโวที่เหี่ยวแห้งร่วงโรยลงกลีบใบไม่ผ่องใสเก่าแก่แย่เหลือเกิน เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าทรงทำแบบนั้นท่านผู้ปฏิบัติอยู่คือลูกชายในช่างทองมองภาพประสินเพลิดเพลินเป็นที่พอใจลืมตามาด,ด,ดูดอกบัวใหม่ตอนนี้ตกใจว่าเอ๊ะเมื่อกี้นี่ดอกบัวทองคำมีสภาพแข็งแรง แล้วก็สวยสดุงหงาเวลานี้เหี่ยวแห้งไปแล้วแปลกใจเอาแห้งก็แห้งปล่อยไปก่อนแล้วก็หลับตานั่งดูภาพนิมิตของกระสินต่อไปให้จิตตั้งอยู่ในฌานสี่เป็นประกายฝึกว่าเดี๋ยวหนึ่งลืมตาขึ้นมาตอนนี้องค์สมเด็จพระบรมศาสดาท้าไม่กรีบและเจสอนร่วงโรยหล่นลงมาทั้งหมด แล้วในขณะที่ลูกชายในทั้งทองลืมตาเข้ามาดูตกใจว่าอ้าวเมื่อกี้นี่เหี่ยวเวลานี่กลีบหล่นหมดแล้วเกสรนก็หล่นหมดมองไปมองมาปรากฏว่าปักก็คดหล่นลงมาเป็นอนาการเกินพังสลายหมดเน่ยอัยที่จิตของท่านเข้าถึงฌานสี่บรรดาท่านพุทธบริษัทปัญญาไม่มีได้ง่ายเหลือเกิน ความเฉียบแหลมของจิตตัวต่ากิเลสไม่เกิดง่ายที่เรียกกันว่าวิปาาัสนาญาณถ้าใครทำเข้าถึงจะรู้เองนะเราจะมานั่งอธิบายให้กันฟังนี้มันเชื่อกันไม่ได้หรอบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต้องบสูโดยการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงท้าทายว่าคำสอนของเราถ้าใครสงสัยเชิญเข้ามาวชโดยการปฏิบัติตาม อย่าไปฝอยให้นําลายเป็นฟองดีไม่ดีจะลงอเวจีมาหานรกไม่เกิดประโยชน์มีแต่โทษอย่างเดียวเมื่อพระลูกชายในช่างทองเห็นแบบนั้นก็หลับตามันนึกถึงกายตอนนี้จิตเป็นฌานแล้วนี่บรรดาท่านัางหลายปัญญามันก็เฉียบแหลมคมกล้าอดวกบวัวน,นี้ เดิมทีผ่องใสต่อมาร่วงโรยไปเรื่องนี้พังสลายไปหมดนี่ทีวได้ของเรามันก็เหมือนกันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเสื่อมร่วงโรยลงไปในที่สุดท้ายมันก็ตายถ้าเรายังจะไปยึดถือเอาสังขารร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเรา ถ้าเราเกิดขึ้นมาในการใดเราก็ต้องประสบกับความทุกข์ความไม่เที่ยงแบบนี้และการสลายตัวที่เรียกกันว่าอนัตตาย่อมไม่มีประโยชน์ร่างกายเต็มไปด้วยโทษร่างกายเป็นโรคคนิัทงท่านบอกว่ามันเป็นรังของโรคท่านพิจารณาถอยหลังลงไปตั้งแต่เด็กถึงความเป็นหนุ่มว่าไอ้ความจริงร่างกายนี่มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข ก็มองเห็นว่ามันเป็นทุกข์ดยรายการทั้งปวงเรื่องทุกข์นี่มีอะไรบ้างมีเยอะแล้วนี่นังสือนังหาก็มีพูดกันมาแล้วในตอนต้นกินก็ทุกข์ไม่ได้กินก็ทุกข์ขี้ก็ทุกข์ไม่ได้ขี่ก็ทุกข์เยี่ยวก็ทุกข์ไม่ได้เยี่ยวก็ทุกข์หลับก็ทุกข์ตื่นก็ทุกข์ หนุ่มก็ทุกเด็กก็ทุกแกก็ทุกตายก็ทุกรักก็ทุกไม่มีรักก็ทุกไม่เห็นจะมีดีอะไรมันมีแต่ความทุกข์ทุกอย่างใ้ความทุกข์นีไม่เกิดจากอะไรเกิดจากการยึดถือว่าเราถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา คือว่าทรัพย์สินทั้งหลายเป็นเราเป็นของเราแต่คนที่เขาเกิดมาแล้วแล้วเขาตายไปมีใครนําอะไรไปได้บ้างนําร่างกายไปได้หรือเปล่ามันก็ไม่มีในที่สุดก็ต้องปล่อยให้ร่างกายทับถมพื้นปฐพีทรัพย์สินทั้งหลายที่หามาในยากก็ไม่มีทางเลยที่เราจะให้ได้จะนําไปได้ไม่มีทาง ตายไปแล้วสิ่งทั้งหลายทั้งหมดไม่ตามไปใจไปทรัพย์สินไม่ไปร่างกายไม่ไปไปแล้วก็ต้องไปถือปฏิสนธิใหม่มันก็ทุกแบบนี้อีก <c oughs> เป็นอันว่าในตอนนี้เพราะจิตใจประสบในตอนนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้เปล่งฉับพันรังสีรัศมีอบรายการ มาจาพราะหน้าคล้ายกับองค์สมเด็จพระพิตรมารมานั่งอยู่คนหน้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงรับรองว่าพิเกเวดูก่อนพิสุมาพิกุจงดูก่อนพิสุผู้เห็นภายในสงสารเธอคิดอย่างนั้นถูกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเต็มไปด้วยความทุกข์ อาตภาพร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกเวลาเราตายไม่มีการติดตามไปถ้าเราเกิดใหม่แล้วก็สร้างใหม่แล้วก็ต้องมีทุกอ์อีกเธอจงวางภาระของขันห้าเสียจงอย่ายึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราตั้งใจ,จเฉพาะะนิพันธ์ตากรสตันหาุปลาทานให้หมดไป ด้วยทาใจคิดว่ามนุษย์โลกเทวโลกสมมาโลกไม่ใช่แดงของความสุขมันเป็นแดงกักขังใจคนให้อยู่ในความทุกข์สิ่งที่จะมีความสุขมีจุดเดียวคือพระนิพพานพราะเทศเท่านี้องค์สมเด็จพระวิตณมัยก็ทรงสเสด็จก,กลับเสื้อถอดชบพันรังสีกลับตามเดิม ลูกชายพระช่างทองก็พิจารณาตามนั้นในขณะนั้นเองก็ปรากฏว่าสมเร็จอร,รหัตตผลพร้อมไปด้วยปริสัมพิทายานนิรันดดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการใช้ยาขนานที่เศษสี่ขนานหลังเราจะใช้ขนานใดขนานหนึ่งก็ได้ตามความปรารถนา อันนี้เมื่อท่านสมเร็จปฏิสมิทายานแล้วก็เก่งกว่าพระได้อภิญญาหกเจ้าบายทำอะไรก็ได้อย่างอาภิญญาหกทุกอย่างแต่ว่ามีความสามารถดีกว่าองค์สมเด็จพระบรมศา,าสดาทรงตรัสว่าท่านที่ได้บรรลุอรหัตผล แม้แต่ไม่เคยศึกษาพระไตรปิฎกมาก่อนย่อมมีความเข้าใจในพระไตรปิฎกได้ดีมาตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอาจจะสงสัยว่าคนที่ได้ฌานสี่ในรูปฌานเป็นอรหันต์ในปฏิสัมมิทายานได้อย่างไงคนที่จะได้ปฏิสัมมิทายานได้ต้องปฏิบัติฌานสี่ในในรูปฌานแล้ว ต้องได้รูปฌานนิจฌานสี่สี่อย่างเรียกกันว่าฌานแปดเมื่อได้รับพิจารณาวิปัสนาญาณประเดียวเดียวก็เป็นอารหาัตผลแล้วจึงจะเป็นปฏิสมิทายานนี่เราว่ากันถึงว่าอาธิกร,รมนิกาบุคคลคนผู้เริ่มต้นใหม่สำหรับท่านงหลายได้ฟังเทศขององค์สมเด็จไปจอมไตรแล้วสาเร็จปฏิสมิทายาน ก็เพราะว่าบุญบาร,รมีทุกอย่างในด้านนี้ท่านทำมาดีแล้วเต็มแล้วครบ้วนแล้วฉะนั้นมาฟังแท้เจ้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเป็นอาราตผลอารมณ์แห่งปฏิสัมพิทายานก็เข้าถึงตนทันทีเพราะว่าของมันมีแล้วแต่ไม่รู้จักใช้เท่านั้นอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมองดูเวลาเหลืออีกสองนาที ก็ก่อจะขอสรุปการเจริญเพระกรรมาฐานแบบนี้ว่ากาสินทั้งสี่อย่างนี้ไม่จำจะต้องใช้ทั้งสี่อย่างใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ตามอธิยาสัยแต่ว่าถ้าใครทำได้ทั้งสี่อย่างก็ตามใจดีเหมือนกันจะไว้เป็นเพื่อนกันแต่อย่าลืมนะถ้าใครได้ดีก็สินสีบรายการ ทำสีแดงให้ปรายกดได้ทำสีความแสงสว่างให้มืดได้ทำสีขาวให้เป็นสีเขียวได้สีต่งตางๆให้เป็นสีเขียวได้ทำดินเป็นทองคำได้แหมเก๋วแล้วก็ได้ทิพย์ปิยกุยานสามารถเห็นสวรรค์เห็นนรกเห็นพรมมโลกเห็นอะไรทุกอย่างได้และอย่าคุยไปนะอย่าไปบอกให้ใครเขาได้ยินประเดี๋ยวเขาจะเอาอย่าง เขาจะทําตามเรามันจะไม่เด่นถ้าบาังเอิญปากมันอยู่ไม่สุขเวลาคุยให้ใครฟังอย่าคุยให้ดังได้ขาดอย่าพูดให้ดังมากปกปิดความดีของเราเข้าไว้พูดให้ดังพอเขาได้ยินชัดๆแล้ให้เขาเข้าใจและปฏิบัติถูกต้องอย่าพูดดังไปเพราะเดี๋ยวเขาจะทําตามเราเขาจะได้ดีมาก แล้วก็ยอย่าพูดกับคนมากหมายความว่าใครเขาไม่พอใจจะปฏิบัติตามอย่าพูดจะไปบอกเขาเด็กขัดพูดแต่เฉพาะบุคคลที่ปฏิบัติตามมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดเท่านี้พออย่าพูดมากไปอาลบันดา่านพุทธบริษัททั้นหลายสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วก็ต้องขอยุติเก่อน ขอความสุขสวัสดิที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี